อ๋อสบายดีสบายดีนี่ ใส่กับดักอีกแล้ววันนี้นะนี่ โอ้บ่ได้ไปกับใส่กับดักดนแล้วพี่น้อย หากไปวันนี้ หลังแรกหลังแรกเนี่ยทางมันลงอันนี้ รอลุ้นเด้อรอลุ้นเบิ่งมืออื่นเด้อตอนพยายามเด้อพี่น้อง หลังแรกใส่นี่ เบื้องหลังที่สองใส่ใส่ หามันใส่ก่อน
ทีอะไรพวกนี้
หลังที่สองใส่มันนี้ อ๋อฮอดฤดูร้อนแล้วพี่น้องดินแข็งละ ข้าวโพด เจือข้าวโพด ระวังปักมือเจ็บเด้ ใส่มันนี่ บ่ค่อยงามบันไดทางนะ เนี่ยนี่ไม้เฮา ใส่ขึ้นไปทางนี้ละ ลงโอมลงทางพุ่น พุ่นเฮาอยู่ทางพุ่นมา ปะรถอยู่พุ่น ใส่แล้วอยู่กับเมือนนอนอยู่บ้านพุ่นละ บ่ไปนอนอยู่ไห้นี่นะ มื้ออื่นเช้าจึงไปยามพี่น้อย เจอกันมื้ออื่นเช้าเด้อ ลังสุดท้ายแล้ว นกบินแล้ว อย่าลองส่ง ลังสุดท้ายลังสุดท้ายเราใส่วันนี้ มื้ออื่นเช้าท่าเบิงเด้อเราลุ้นมื้ออื่นเช้า มันบานอยู่พุ่นโอ้ไกลเติบไปนะ ประมาณ สิบปลายโลพุ่นละ
ติกะเออ ทีนี้ติตกลมเตะหรือ
ดินยังบ่พอถม เอาดีๆเด้อ มา จะได้เมื่อบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้าจึงไปยาม พุ่นลงไปทางพุ่นละ ห้วยน้ำทางรถอยู่พุ่น ไป
lên
เจอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย อ๋อเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ทางเล็กเค้กมัน โอ้นี่ โอ้ มันมันแหละพี่น้อย เถื่อมันเนี่ย โอ้บกตีน
ทะเลเลือดจู
โอ้มันเลยพี่น้อง อย่าทำพุ่นมา ลังเล็กถึกเลย ป้าไก่ปากแข็งพุ่นว่าลาย
ลูก
ไป รอลุ้นรอลุ้นพี่น้องไอ้ เอาสบายดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง กำลังจะไปยามกับดัก ใส่ถึงมัน เอายามได้ซองลังแล้วถึกตัวหนึ่ง เบิ่ง ลุ้นเบิ่งอยู่พุ่น ว่าจะได้เต็มได้ตัวอีกบ่ อ่าตาไปเป็นตุนะ ความแตนสวยคัดคุยเนี่ยเวล
À, nó mẹ à.
อืม ไอ้คัดคุยชื่อยำ
Thôi đi cho lại. Cái xe đó.
ชอบไป
Mình à xe chứ.
อ่ะสิคัดมือ
Mẹ nó mẹ.
อ่ะคัดสินี่ เสียเพิ่ง
Ôi, à xe tôi tập rồi. Gặp tôi mà. Xong rồi nữa.
นี่บัทึก อันนี้บัทึกนะ มามามาเบิ้งหลังต่อไป
Làm cho tay. Ừ, mình ra đi. Ừ,
อ๋อบัทึกอีก ยามนี้นู่นนู่นบ่ค่อยมีนะยามนี้นะ ฤดูฮ้อนนะขอฤดูฮ้อนนะเด้ บ่ค่อยมีนู่นละ
ของของโอ้ย
กัดแปดโอ้บ่ถึกเลยพี่น้องเอ้ย จะได้นี่นะ อ่ะ จะได้ โอ้บ่มานเลยพี่น้องเอ้ย จะได้ยันเนี่ย เฮ้ยบ่แม่หูหนูผูกกันเนี่ย แต่ว่าบ่ถึกจะได้
ทิ้งทิ้ง นี่นะ
บ่มานเลย
ผมจะรู้
เรื่องมันได้เขายังเถียงเลย บ่แล่น
นี่ ยังไม่
ไหน
ยังตาย
เบิ่งไหม บ่มีหยังกินเลยโอ้
ใช่
บ่ถึกอีกโก ตายตาย
ผ่านปูไปตัวที่ออกเนาะ
อันรถแบตนะ
ต้องมวยเลย
แบต
อะไร ทีนี้ต้องไปสิ
บ่ถึกอีกบ่นี่นะป้า ติดโท งูนี่ก็ บ่มีจะได้ ทางมันก็ยังมีเด้ บ่มีเนาะ รอลุ้นรอลุ้น มันนี่แหละ มันมันจะถึกอ่ะ ทีนี้แหละ
เลยอ่ะ
ถึกอ่ะ อ๋อ บ่ถึก
โอ้ยมัน cái ghét ta thì con ta hi ghét ta bỏ An rong nệ rong này.
ใส่นี่บันทึกบ่แม่ทางไปบ่ ยังบันทึก บอลนี่ก็บันทึกอีก
Cuan.
กับดักจะหมดแล้วเด้ บ่ว่าจะทึกแต่ตัวเดียว อย่างน้อยขอให้มันได้สองตัวซะ
Về con này thù rồi rốt.
บ่ทึกอีกวันนี้
Phải thử mừng này ini.
บ่ทึกอีกวะ หอยกัดให้กินก็มีเหมือนไม่ทางไป
Coba apa ya? Kuang.
เบิ่งแม่หอยกัดมัน ขี้เต็มเลยใส่บัทึกพี่น้อง ฮ่าเหนียว นี่
Wah, lắc thì nó cái vậy. Hả? Đuổi cặp. Lo una thì từ. Cái này phải gặp người ta đi.
แวดได้ให้นี่ อ้าว แล้วน่ะแวดนี่นะแท้
Gặp tôi đó. Ya gặp tôi.
กลับบ้านหลุยจะล่ะน้องมวยแล้วล่ะ ลังสุดท้ายลังสุดท้าย โอ้ประมาณเลย นี่ห้องแม่สกัดเนี่ย
Lo.
มาถึก
Đặn nế. Ya, saya kiraเลย
Yeah. Này này làm ai rồi? Ta mượn kera cái ngọ này á, làm phẩm té.